สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตอยทัศดินจันทรนะครับ วันนี้จะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันในเรื่องของการเทรดให้มีประสิทธิภาพด้วยกฎ แปดสิบ ยี่สิบ สามารถทำได้อย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าจะขอพูดถึงปัจจัยความสำเร็จในการเทรด หากให้ทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเทคนิค ที่สำคัญที่เราใช้ในการเทรดต่างๆนะครับ ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ จะเป็นในส่วนของการควบคุมในเรื่องของการบริหารหน้าตัก Money Management หรือการควบคุมความมั่นคงทางความคิดจิตใจหรือ State of Mind นะครับ โดยส่วนสำคัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ครับ มักจะมีผลสำคัญต่อประสิทธิภาพในการเทรดเป็นอย่างมาก แต่ก็แปลกมากๆครับ ที่ส่วนใหญ่เทรดเดอร์มักใช้เวลาส่วนใหญ่ของตัวเองกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกับการเรียนรู้เรื่องที่มีผลต่อความสำเร็จเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของเทคนิค ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเนาะ อย่าลืมที่จะเรียนรู้เรื่องของการควบคุมจิตใจ การควบคุมเงิน การควบคุมความคิดของเราระหว่างการเทรด อย่าให้ความสำคัญแต่เรื่องของเทคนิค ซึ่งมีส่วนสำคัญเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นี้ในการ balance การฝึกฝนและการเทรดของตัวเองนะครับ จำไว้นะครับ จงใช้เวลากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเวลาส่วนใหญ่ของคุณไปกับการฝึกฝน เรื่องของการบริหารหน้าตัก บริหารเงินทุน บริหารความคิด ควบคุมจิตใจ แบ่งเวลาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้ในการฝึกฝนการเทรด วิเคราะห์แนวโน้มต่างๆนะครับ เทคนิคต่างๆ เท่านี้ฮะ ทุกท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเทรดได้แบบไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเรื่องการลงทุนความรู้ในการเทรดต่างๆ กดติดตาม Facebook Fanpage XM Thailand กดติดตาม YouTube Channel XM ประเทศไทย เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ